สวัสดีครับ อยู่ผม SWD รายการ สวัสดี Channel นะครับ เดี๋ยวไม่ต้องงง ยังไม่ต้องสงสัยอะไรนั้นนะครับว่า เอ๊ะ part ก่อนมันยังไม่อยู่ที่นี่นะ part ก่อนมันเหมือนกับว่าอยู่ในที่มืดๆที่เหมือนกับขุมนรกอะไรประมาณนั้น เอาเป็นว่าอยู่ตรงนั้นไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เท่าที่ผมเข้าใจด้วยตัวเองในตอนนี้นะครับ ก็คือ ครั้งก่อนที่ผมเข้าไปอ่ะมันจะเขียนว่า Dark Arisen นะครับ มันน่าเป็นโลกของ ดี แอล ซี นะครับที่เข้าไปเจอมอนข้างในทีนึง ซึ่งไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักของ Dragon's Dogma ธรรมดานะ เท่าที่ผมศึกษามา ผมก็สงสัยว่าทำไมมอนแม่งโคตรเก่งเลย เก่งไปแล้ว จะเก่งไปไหน เก่งจนสู้แทบไม่ได้นะครับ แล้วผมก็เลยตัดสินใจลองวิ่งออกมาดูแล้วก็กดออกมานะครับ พอออกเสร็จมันก็กลับมาอยู่ในโลกธรรมดา ซึ่ง เข้ากลับไปไม่เป็นแล้ว สรุปก็คือผมหาทางเข้าไม่เจอแล้วไม่รู้เข้ายังไง ก็เลยว่าเราจะมาตาม quest ในเนื้อเรื่องหลักกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะเข้าไปใน ดี แอล ซี เรียกได้ว่าพอเราออกจาก ดี แอล ซี มานี่เสื้อผ้าของเรานี่ก็เรียกได้ว่า แปลกไปอย่างเห็นได้ชัดนะ เป็นเสื้อแบบตัวเต็มนะครับ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลย ใส่ชิ้นเดียวสุดยอดมาก แล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับ ก็คือคลาสของผมนะครับ คลาสผมถูกเปลี่ยนไปแล้วนะ ตอนนี้เป็น Assassin แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นนักดาบ Warrior เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่า มันเศร้าใจอะครับ แบบเวลาขึ้นไปเกาะมอนแล้วต้องเอาด้ามดาบทุบหน้ามันอะเออ มันไม่ใช่อะมันต้องเอาดาบฟันดิ คือมันไม่ใช่จริงครับเลยต้องเปลี่ยนคลาสตอนนี้ มารับ quest ดีกว่า ว่าไงครับผม ถึงแล้วนะตอนนี้รับ quest ดีกว่า
It grieves me to burden you, weary from the road as you must be,
ภาระ ของท่าน ช่างเป็นอะไรที่หนักหนามาก
but I fear trouble brews.
ข้ารู้สึกเศร้าใจยิ่งนัก
I would beg your assistance in this matter, Arisen,
ข้าไม่อยากให้ ท่านช่วยท่านอาริ สัน ได้โปรด ช่วยพวกเราด้วย
if it please you.
เข้าใจแล้ว
You have my thanks.
ขอบคุณท่านมาก อุ้ยมีตาเหมือนเราเลยอะ โอ้ย เขาจะพาข้าไปไหนเนี่ย ประตูลูกกรงตรงนี้ปิดอยู่นะครับ เหมือนเขาจะมาเปิดให้ เออ ภารกิจมันต้องแบบนี้ เอาละครับ ตอนนี้นะเราจะลงมาในชั้นใต้ดิน เพื่อมาตามหา <laughs> โอ้ย แจ่มว่ะ โอ้แจ่ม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  ก็แจ่มกว่าตอนที่ไปไอ้นู่นแหละ อาริสันน่ะ โอ้โห อันนั้นแม่งโหดจริง โหดจนสู้ไม่ได้เลย นี่ไง มีธนูยิง มีธนู มีธนูยิง มีธนูยิง คืออันนั้นน่ะ คือแม่งโหดมากจนผมยอมรับเลยอ่ะ คืออย่างผมเนี่ยเวลมันเยอะนะครับ มันสามารถสู้กับใครก็ได้ เอาตรงๆ พวกผงผีนี่ตีกระจาย แต่เจอไปที่นั่นทีเดียวสู้ไม่ไหวเลยแบบ โอ้โหแบบนรกชัดๆ โอ้ยโอ้ยค้างคาว เฮ้ย มึงก็ตีมั้งไอ้โนบิตะ ตีมัน ตอนนี้ทีมนะครับก็มีมือ mage หนึ่งคนเหมือนเดิมแล้วก็มีเอ่อ ranger มาด้วยนะครับ ranger นี่เป็นสุดยอดเลยเฮ้ยนั่น undead เหรอ undead เหรอ undead เหรอ โอ้โหแข็งนะเนี่ยแข็งอยู่แข็งอยู่ เหมือนจะแพ้เวทนะครับพวกนี้ ต้องใช้เวทไฟสู้ถึงจะดีผมว่า ธนูพวกดาบเนี่ยยิงแทบไม่เข้าเลยครับ เราก็กลับมาใช้ดาบเล็กเหมือนเดิมแล้วตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบดูดีนะครับ ไปจบ เออเออใช่นึกวิธีแล้ว จริงๆเราไม่ต้องสู้ก็ได้ครับ เราควรจะทำสิ่งที่เราควรทำแต่แรก เฮ้ยค้างคาวน่ารำคาญ ไอเวทนี้นี่มันทำให้ดาบเราตีแรงมากนะครับเนี่ยบอกเลยบัฟมันเป็นทองทองเนี่ยแต่มีข้อเสียนะครับคือแม่งเล็งธนูทีมองอะไรแทบไม่เห็นเลย เสียงอะไรอ่ะ โอ้เสียงอันนี้นี่เอง skeleton นะครับ ประตูเปิดไม่ได้ ต้องไปทางนี้แทนนะพรเราแม่งรู้ดีวิ่งไปก่อนเราอีกเกมนี้พรฉลาดนะครับ โอเคเปิดตะเกียงก่อน มีอะไรไหม มาแล้ว เห็นไหมตีตายง่ายมากครับแบบคือแบบแม่งไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราจริงๆคือแบบมันเด็กๆไปเลยอ่ะเจอไอ้พวกนี้ที อืม จัดไป หมดยัง
What else would you expect? With my help?
นี่นี่ดู skill ดู skill โอ้ยโอ้โหย ไปได้จัดการเลย ปรึ๊ดอืม ดาบสุดแกร่ง
I'll hold it still.
ดู archer ผมยิงซะก่อน
There's no way
มีของนี้นะครับเกมมันก็มืดดีจริงๆนะ มีธนู magic อีกแล้ว เป็นธนูของสายนักเวทนะครับตัวนี้เปิดคันโยกประตูได้ มันไม่ได้เปิดนี่มันเลือกปิดแล้ว อ๋อปิดตรงนี้ให้เปิดตรงนั้น ปิดตรงนั้นให้เปิดตรงนี้ เพื่อ แล้วเพื่อนกูจะออกไง อ้าว ฮะ โอ้โหทำไมกูต้องเจอไอ้ตัวนี้ด้วยไอ้ตัวนี้เก่งนะครับผมบอกเลยนึกถึงไซคลอปแต่ว่ามันวิ่งเร็วกว่ารวดเร็วกว่าแล้วก็ มันแข็งกว่าครับ คุณผู้ชมรู้สึกไหมครับว่าตั้งแต่มัน buff เวทนี้มามองแทบไม่เห็นศัตรูข้างหน้าเลย ยิ่งในที่มืดๆแล้วยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่แม่งสว่างเวอร์หมดเลยเนี่ย สว่างจนมองไม่เห็นอะไร ตัวเดียวพอไหวครับตัวเดียวพอไหวอยู่ พอไหวพอไหวอย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ อืม มันต้องแบบนี้ครับมันต้องจ้วงแบบนี้ฟันต้นคอ ฆ่ามันลุยลุยรออะไรอยู่ทำไมรีบฟันมันให้ตาย เออ
Frenzied! I will protect you. Tis fearsome raw.
โอ้โห
It can't be stopped once it begins to rage.
เอ้า ตกตายเฉย สู้ทำไมตั้งนาน มีเวลาไม่มากต้องรีบแล้ว ในที่สุดเราก็ถึง จุดต่ำสุด ลึกสุดสิจุดลึกสุด ผมมีพลังงานเวทบางอย่างอยู่ที่นี่ ข้ารู้สึกได้ แต่เดี๋ยวก่อน หาของแป๊บผมว่าของที่เก็บได้ที่นี่มันคงไม่ใช่ของโหดแล้วมากครับเพราะว่าเราไปเจอโหดกว่านั้นมาแล้วด้วยนามแห่งข้าขอปลดปล่อยพลังงาน เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ ไม่ใช่งูใช่ไหม ไม่น่าใช่
Familiar with this quest now.
ไม่น่าใช่งู อือหืออือหือแบบนี้ต้องจัด รีบฆ่ามันทิ้งซะบอกเลยคำเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
Renew without end!
เฮ้ยเราก็เหนื่อยวิ่งไม่ไหวเลย รอข้าด้วยสหาย โอ้โหเก็บของเก็บของก่อน โอ้โหเราก็เหนื่อยขยับตัวไม่ไหวเลยโว้ย โอ้โห โอ้โห
Darkest magic.
เราต้องไปโอ้โหมันฮาวลิ่งใส่มันฮาวลิ่งใส่มันฮาวลิ่งใส่อีกแล้ว
Learned a new way.
อย่าเพิ่งยุ่งกับกูได้ไหมมึงเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย โอ้โหมันอะไรนักหนาอะไรนักหนาอ้อ ยิงมันดิยิงมัน
Strike it when it alights!
ไอ้พวกนี้มันก็จะอะไรกันนักกันหนาวะเฮ้ยเอ้ย แค่นั้นแหละ โจมตีโจมตี อือคิดถูกจริงที่มีธนู แค่นั้นแหละโอ้โหอยู่ตั้งกี่คน แค่นกไก่กาแค่นี้เอาไม่อยู่ ไปเร็ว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  อือหือมาดักหน้าอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้พวกนี้ก็ลุกกันมาอย่างกระหนอน support หน่อย
Let's have these tentacles off.
ทางไปทางไหนกูก็ไม่รู้ เข้าลูปเดิมอีกแล้วเข้าลูปเหมือนคราวก่อนเลย ตรงนี้ไปได้หรือไม่ เหมือนจะไปไม่ได้หรือจะไปได้ เฮ้ยแต่มีตังว่ะโอ้โหสมบัติสมบัติเก็บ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 ตรงนี้โอ้โหมีทางไปก็ไม่บอก เฮ้ยไม่ใช่ทางไปธรรมดาแล้วเดี๋ยวก่อน นี่มันของโหดชัดๆคันโยก โยกเปิดโยกปิดจะโยกทำไมนักหนาเนี่ยงงหมดแล้วว่าข้างไหนเปิดข้างไหนปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเห็นปุ๊บรู้ปั๊บต้องโดดไป โอ้ กูโดดทำไมเนี่ยเงิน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 เกือบตกเก็บเงินก่อนโอ้โหตั้งหมื่นหนึ่งใครจะไปปล่อยได้ โอ้โหเกือบตก ไปเร็ว ฮึบ ทางนี้สหาย
Very well.
ขาโอ้มึงยืนดักรออย่างนี้เลยเหรอ ยิงมันก่อนยิงมัน ธนูมันยิงไม่สะใจเลยอ้อ อุ้ยอะไรอะอะไรอะ ทางเปลี่ยวเดี๋ยวก่อนทางเปลี่ยว มึงก็ไปฆ่ามันสิอยู่ตั้งกี่คนเนี่ยฆ่ามันฆ่ามัน
I'll fight the tentacles.
เออแค่นี้แหละ
The tentacles renew without end.
โหใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยพวกนี้ โอ้โห จะเก็บของมีแต่คนเข้ามาจองที่ให้ ยอดมาก เออ support support ยิงธนู support เอาเลยฆ่ามัน หลบไปจะเก็บของ เออถ้าไม่เด็ดนะบอกเลยโอ้โหไม่เด็ดเลยอ่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมเดินไม่ค่อยออกตัวแม่งหนักเกินนี่เองโอ้โห ถึงว่าอ้าวออกมาแล้วนี่ไง อ๋อออกมาตรงนี้นี่เองออกมาตรงนี้นี่เอง
Meddlesome thing.
โอเคไปเร็ว ไปเถอะทุกคนไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบแล้ว เออค่อยวิ่งสะดวกปื๊ดป๊าดหน่อยโอ้โหอย่างนี้ใช่เลยสไตล์เรา ประตูปิดนี่ว่า ทางนี้ทางนี้ ลืมจุดตะเกียงอีกถึงว่าทำไมมืดเหลือเกิน เอ๊ะเหมือนมีเสียงอะไรมีเสียงคน เออ ก็พวกแกจะได้กระดิกตัวก็ได้ตายไปแล้ว เออมือธนูยิงหน่อยยิงหน่อย ถูกต้องถูกต้องอย่างนั้นเก็บของ เยี่ยมยอดทหารไปเร็ว
I'll take that.
ทางไหนวะเนี่ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา เสกกันต่อหน้าต่อตาเลยเหรอเสกอย่างนี้เลยเหรอ skeleton เออ หมดแล้ว เออ มันมีรูไว้ทำไมไม่เข้าใจ โนบิตะคุงเลิกช้าได้แล้วไปเถอะ อือหือ
Watch for those tentacles!
ช่วยบัฟหน่อย บัฟ เรียบร้อย
Let's have these
ไปเถอะ เอาได้ศิลาเวทมาแล้ว เฮ้ย โอ้วิ่งปืดปาดมาก เฮ้ยถึงแล้วเร็วเข้าทุกคนวิ่งหนีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะมากเยอะไปไหนยังกับหนอน เฮ้ย โหผู้กล้าเราวิ่งนำหน้าเลย โนบิตะโนบิตะเร็วในสุดภารกิจสำเร็จแล้วโอ้โหเยี่ยมยอด ทำได้สวยจริงๆครับจังหวะนี้บอกเลย
A word, sir.
อ้าว มีสิ่งจะมาประกาศอย่างนั้นหรือทหาร จะนำสารอะไรมา
You, the Arisen?
ท่านคืออลิสันอย่างนั้นเหรอ
I bring a message from the Duke himself.
ข้านำสารท่านดายุกมา ให้
His Grace has judged your feat in slaying the Hydra most laudable.
กายท่าน จัดการไฮด้าลงได้ มันช่างเป็นเรื่องที่น่ายกย่องยิ่งนัก
Honor your noble works.
เพื่อสรรเสริญแด่เกียรติของท่าน
You are hereby welcome to the Worm Hunt.
ข้าขอต้อนรับ สู่เวิร์มฮัน ตอนนี้ท่าน
You can now accept orders from Sir Maximilian,
สามารถรับคำสั่งจากเซอร์ แม็กซิมิ เลียน
Captain of the Hunt.
กัปตันแห่งฮันได้แล้ว
Bring this writ to Sir Maximilian outside the castle gates.
ท่านต้องไปรับสารจากเซอร์แม็กซิมิเลียน ที่ด้านนอกของประตูพระราชวัง
He will instruct you further. The document confers the status of hunter upon you.
สารจะแสดงถึงสถานะการ เป็นนักล่า
Carry it on your person always.
ไปเอามันมา อ่ะมาเสร็จรีบไปเลยเหรอไม่รอกันบ้างเลยเหรอ เป็นบุรุษแจ้งสารนะคนส่งสาร messenger นั่นเองมาส่งข้อความจาก ปราสาทที่มีท่านดรุกมาแจ้งเรา เวิร์มฮัน โอเคตอนนี้ก็เป็นเพลาดึกมากแล้วนะเพลาพูดซะโบราณเลย โอเค
Those gates lies the Duke's
งั้นเดี๋ยวอันว่าค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้าเกม Dragon's Dogma Dark Arisen กันดีกว่านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับกับเจ้าฮิกกี้กับ class assassin ใหม่นะครับโอเคไปเจอใหม่ part หน้านะครับคราวหน้าเราคงได้เข้าไปในปราสาทกันแล้วงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบิดีบิดีเริ่มอยู่ง่ายขึ้นแล้ว
Tis said he was.